สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบุญมรวีตีข่าวนะครับนประจำวันอาทิตย์ที่13มีนาคมพุทธศักราช2565กันอีกครั้งหนึ่งได้เวลาจะเจอกันหยิบประเด็นข่าวดุเด็ดเผ็ดมันข่าวร้อนข่าวที่ได้รับความสนใจในแวดวงสังคมการเมืองนิดนิด แล้วก็ข่าวทั่วๆไปรวมทั้งข่าวต่างประเทศนะครับมาฝากกันในช่วงเวลาดีๆกันแบบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังชมนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ของบุญประวียมจินดาบรรณาธิการข่าวกับบุญประวีตีข่าวผมก็ทำหน้าที่ของผมไปนะครับวันนี้เป็นวันหยุดสบายๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีเวลาพักผ่อน ก็เก็บเรี่ยวแรงกันไว้เยอะๆนะครับชีวิตยังต้องสู้เดินหน้าก้าวเดินกันไปอย่างด้วยความมั่นคงหาเช้ากินข้าให้กําลังใจเติมเต็มกันอย่างต่อเนื่องบางทีบางครั้งบางคราวเราอาจจะรู้สึกสะดุด,ดไม่ไหวแล้วนะแต่กาลังใจนะครับนะสำหรับคนรอบข้างคนที่คุณรักครอบครัวเนี่ยต้องเติมเต็มให้แก่กันและกันนะครับนะอย่างสม่ําเสมอและก็ต่อเนื่องด้วยให้กําลังใจกันครับ วันนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ดีอย่างที่เราคิดอย่างที่เราฝันเอาไว้นะครับรายได้ก็ยังคงที่แต่ค่าใช้จ่ายภาระอันหนักหน่วงที่มันยังคงเพิ่มขึ้นยังคงเป็นปัญหาใหญ่หญๆที่ทําให้เราเราท่านๆน,นั้นเ็าเรียกว่าไปไม่สู่จุดหมายปลายทางสักทีหนึ่งอะไรก็แพงกันไปหมดแพงกันทนั้งแผ่นดินเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งที่ผมนั้นเคยพลาดในรายการหัวรายการข่าวของเรานั่นแหละนะครับน้ำน้ำมัน ทำแพงทั้งแผ่นดินอะไรกันแบบนี้นะครับวันนี้เป็นวันช้างไทยด้วยความสําคัญของช้างไทยกับปริวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานทุกๆปีนะครับนาะ13มีนาคมจะเป็นวันกําหนดให้เป็นวันช้างไทยในอดีตการนั้นนะครับนะพระมหากรรษัตริย์พระบรมมหากษัตริย์ใช้ช้างศึกในการออกรบทําศึกเพื่อปกป้องอธิปไตยและก็ความมั่นคงของประเทศไทยเร,เรามาโดยตลอดเลยทีเดียว เป็นเวลาช้านานตั้งแต่สมัยกรุงสุขโขทัยเป็นราชธานีนะฮะมากรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีนะครับในยุคสมัยไหนๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นช้างจึงมีความสําคัญกับชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลายาวนานเลยทีเดียวนะฮะในอดีตการนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าธงไตรรงของประเทศไทยนั้นจะมีรูปช้างเป็นสัญ,ญลักษณ์ละอยู่ตรงกลางด้วยนี่คือความยิ่งใหญ่แล้วก็ช้างนั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐสูงสุดเลยทีเดียว ในปัจจุบันนั้นมีการอนุรักษ์พันช้างต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่จังหวัดสุรินนั้นก็จะมีเมืองช้างนะครับจึงใช้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินเพราะาสุรินนั้นมีผู้เลี้ยงช้างเป็นจํานวนมากช้างส่วนใหญ่ก็อยู่นะครับภายใต้การกําก,กับดูแลนะครับแล้วก็รัฐบาลส่งที่สัสนุนงบประมาณลงมาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีการอนุรักษ์บํารุงดูแลรักษาแล้วแล้วก็อนาคต ของความเป็นช้างไทยนั้นมันก็จะหลงเหลือแต่เพียงเขาเรียกว่าเป็นตำนานให้ลูกหลานได้เห็นนะในภาพนะครับในกระดาษในหนังสือตนเองนี่นะช้างไทยนะั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้กันไปนะครับเช้าวันนี้นะฮะผมพาดข่าวหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของการสู้รบปรบมือนะครับนะของรัสเซียกับยูเครนกันอย่างต่อเนื่องทัพรัสเซียนั้นยังคงลุกคืบหน้านะใกล้กรุงเทปนะครับในขณะที่สหรัฐนั้นเพิ่มการคว่ำบาตรแบนนะครับนะเพชร และก็วอดก้าซึ่งเป็นสุราชั้นดีนะครับนะของรัเสเซียแล้วนะกองทัพรัเสเซียนั้นขยายการโจมตีในยูเครนลุกคืบหน้าเข้าใกล้กรุงเคียฟมากยิ่งขึ้นและเริ่มโจมตีเมืองทางตะวันตกขณะที่สหรัฐนั้นประกาศแบนสินค้าจากรักเสเซียเพิ่มรวมถึงเพชรและก็วอดก้าด้วยก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวออกมานะครับว่าร้านอาหารดังๆแบรนด์ไก่ยอดฮิต อย่าง KFC นะอย่างกาแฟา Amazon นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับนะอะไรละ่ะ McDonald หรือว่าจะเป็นนะอะไรละ่ะหลายๆย,ยี่ห้อครับในรัสเซียนั้นถูกปิดเรียบร้อยแล้วโดยเขาเรียกว่านักธุรกิจนะครับนะแบรนด์ของอเมริกันนี่แหละเพื่อเป็นการแบรนด์รัสเซียที่นะครับนะบุกรุก,กนะครับนะที่ยูเครนแต่มันก็ไม่เป็นผลกันสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นทางรัสเซเองก็ประกาศมาตรการกล้าวนะครับนะสั่งเขาเรียกว่าห้ามนําออกสินค้าที่มีการเขาเรียกว่านําไปใช้เป็นต้นทุนในการผลิตไม่ว่าจะเป็น,นะะในส่วนของพลังงานในส่วนของด้านการเกษตรต่างๆปุ๋ย วัตถนะุดิบเป็นสารตั้งต้นนะครับนะที่จะนําไปผลิตปุ๋ยหลายๆสิ่งหลายอย่างครับได้รับผลกระทบกันทั่วหน้ากันทีเดียวก็เขาเรียกว่าเป็นการแซงชั่นซึ่งกันและหลังกันแล้วก็มีการอายัดทรัพย์สินของคนรัสเซียที่อยู่ในต่างประเทศนะมันทําให้เกิดปัญหาหลายอย่างโดยเพาะแล้วคนรัสเซียที่เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมีภรรยาเป็นคนไทยนีย่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียว พลอยได้รับผลกระทบรวมทั้งนักเดินทางท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวนะในระหว่างที่สงครามเริ่มต้นอยู่เนี่ยก็เลยได้รับผลกระทบในเรื่องราวของการคาาการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับนะมาสเตอร์การอะไรต่างๆนั้นในค่าค่าอาหารค่าที่พักค่าโรงแรมและจะทํากันยังไงนะครับาารรรนะเป็นแบบนี้รัฐเองก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะยิ่งแล้วกระทรวงการท่องเที่ยวของไทยเองนั้น แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าได้ดำเนินการนะครับในช่วยเหลือบรรดาน,นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นชาวรัสเซียนะครับกับยูเครนในประเทศไทยเราอย่างไรแล้วก็ยังคงมีการแบนกันต่อไปนะมีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนะไม่ว่าจะเป็นในทางภาคนะพื้นดินนะทางภาคน้ําหรือว่าจะเป็นอากาศเองแล้วแต่ต่างฝ่ายต่างมีความสูญเสียซึ่งกันและกันอย่างต่อเน,นื่องกันมาโดยตลอดเลยทีเดียวแล้วก็มีการเปิดเผยออกมานะครับว่ากองทัพอังกฤษ เองหรือว่าจะเป็นกองทัพอเมริกันเองนั้นส่งอาวุธยุทโธปกรณ์หนึ่งเข้าไปนะครับในยูเครนนั้นเป็นจํานวนมากโดยเช่นกันแต่ที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยังหาบทสรุปหาข้อยุติกันไม่ได้แว่าการสู้รบนั้นจะยืดยาวอีกนานกันขานาดไหนนี่ผ่านมาแล้วนะครับนะสิบสี่วันกว่าแล้กว,ก,ว,ก,วก็ยังไม่เห็นความช่วยเหลือจากนาโตแต่ประการใดทั้งสิน้นนะครับเขาเรียกว่าท่าดีทีเลวแต่แรกนั้นมีการประกาศชัดเจนว่าฝรั่งเศสเยอรมนี นในอิตาลีหลายประเทศครับจะส่งความช่วยเหลือกันไปในฐานะที่ยูเครนนั้นประกาศตัวเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของนาโตหรือว่าสหภาพยุโรปนั่นเองแต่ในที่สุดแล้วไม่มีใครนะครับอยากจะไปชนช้างกับรัสเซียสักเท่าไหร่หรอกเพราะการประกาศตัวนะเป็นเขาเรียกว่านะอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือว่ายืนตรงข้ามกับรัสเซียรือว่รกาศประกาศศัตรูการเป็นศัตรูกับรัสเซียนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทาอย่างยิ่งเลยทีเดียว ในรัสเซียเองนั้นมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพลังงานฐานหินหรือนะสารตั้งต้นที่นำไปเพื่อนะาการผลิตทางด้านนะครับนะเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีหรือว่าอาหารสัตว์อะไรต่างๆนั้นโดยเฉพาะและข้าวสาลีนั้นส่งออกจากรัสเซียนั้นเป็นจำนวนนะครับถึง30%ที่มาหล่อเลี้ยงประชากรของโลกเลยทีเดียวถ้าเกิดเขาเรียกว่าไม่ลงรอยกันหรือว่าไปขัดแย้งล่าสุดเองผลกระทบที่เกิดขึ้น จากการแซงชั่นรัสเซียของอียเองนั้นก็ได้รับกันเต็มๆก็คือในเรื่องราวของการพลังงานเมื่อรัสเซียนั้นตัดความช่วยเหลือหรือว่าการทออกกา่อแก๊สในะพลังงานท่อแก,ก๊สน้ํามันที่ไปหล่อเลี้ยงยุโรปในะฮะเกือบทั้งเขาเรียกว่าทวีปกันเลยทีเดียวเนี่ยตอนนี้ได้รับผลกระทบถึงแม้ว่าจะมีการเติมเต็มนะฮะมาจากภาคไหนส่วนไหนก็แล้วแต่แต่เขาเรียกว่าในะปริมาณความความกต้องการใช้เนี่ยมันไม่เพียงพอครับ ในขณะเดียวกันขณะน,นี้ในสภาพใน,ในยุโรปเองนั้นเป็นช่วงของฤดูหนาวนะครับนะอากาศมันหนาวเครื่องทําน้ําอุ่นครับอะไรต่างๆนั้นเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากน้ํามันแล้วก็ก๊กาสธรรมชาติที่ส่งผ่านท่อของรัสเซียผ่านยูเครนผ่านโปแลนด์เนี่ยเข้าไปในสภาพยุโรปนั้นได้รับผลกระทบแล้วก็ความเดือดร้อนกันอย่างทั่วนหน้านี่ฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะน,นี้ถ้ามีการแซงชั่นต่อไปเรื่อยๆ สหรัฐไม่เดือดร้อนเลอครับสหรัฐอยู่อีกทวีปหนึ่งแต่คนที่เดือดร้อนก็คืออ u ูหรือว่าสภาพยุโรปหลายหลายประเทศเนี่ยเริ่มที่จะชักไม่ค่อยบอกฉันไม่เอาด้วยแล้วถ้าเป็นแบบนี้ประเทศฉันเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนนะครับค่าน้ำมงน้้ำมันหรือว่าต้นทุนนะครับในการผลิตที่นำมาใช้เปอรก๊าซธรรมชาติหรือว่าพลังงานให้กับประเทศแต่ละประเทศในยุโรปเองนั้นตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นส4เท่เท่าเลยทีเดียวและประชาชนจะอยู่กันอย่างไรนะครับ รัสเซียนั้นส่งออกพลังงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ํามันออกไปในต่างประเทศในสภาพยุโรปนั้นในราคาถูกครับแต่บริษัทต้นทุนที่ซื้อพลังงานต่างๆเหล่านี้จากรัสเซียไปนั้นไปเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าหลายสิบเท่าเลยทีเดียวทําให้ประชาชนหรือว่าคนในยุโรปเองนั้นแบกรับภาระอันหนักหน่วงนี้มาเป็นระยะเวลายาวนาน,านกันมากๆเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องให้ความสําคัญและก็ยังคง ยืนหยัดหามาตราการนะฮะให้การสนับสนุนและก็ภาวนาสาธุอย่างต่อเนื่องทุกวีทุกวันนั่นแหละครับว่าให้ศึกสงครามในการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียน,นั้นหาบทสรุปให้เร็วโดยที่สุดล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมไปดูนะครับน CNN ได้มีการรายงานข่าวภาพประธานาธิบดีสีเจนผิงของจีนนะครับกับเวลาดเมียร์ปูติน,นผู้นำรัสเซียนั้นจับมือกันเป็นภาพที่แพร่ภาพออกไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะ เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องการรวมนะครับนะเงินรูเบิลกับเงินหยวนนั้นคือคือพูดง่ายคือพยายามที่จะดันเข้ามาในตลาดโลกทําให้ค่าเงิน, uber, นรูเบิลนะฮะของรัสเซียกับค่าเงินหยวนนั้นแข็งตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับจีนกับรัสเซียนั้นมองดูว่าทุกวันนี้สหรัฐอเมริกานั้นเอาทัดเอาเปรียบมนุษยชาติบนโลกใบนี้นะอย่างประเทศไทยเราก็เห็นนะหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นมีมูลค่าถึง32บาท3 3บาทเลยทีเดียวมันเอาเปรียบจริงๆ ในขณะที่มีข้อมูลจากนะครับในเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยที่จะมีการประกาศใช้ในปี2565ทั่วโลกเนี่ย229ประเทศจะประกาศใช้เงินตราแลกเปลี่ยนในระบบเงินดิจิตอลทั่วโลกทั้งหมดสหรัฐอเมริกาเองนั้นพยายามขัดขานพยายามคัดค้านนะขัดขวางการกระทาําดังกล่าวเนื่องจากว่าตัวเองนั้นจะเสียผลประโยชน,นย์จากกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการประกาศใช้เงินดิจิตอลเมื่อไหร่แล้วล่ะก็นะเมื่อนั้นละ่ะสหรัฐอเมริกานั้น เขาเรียกว่าจะอยู่ด้วยความลําบากกันจริงๆต่อไปในคตข้างหน้าเนี่ยนะเมื่อค่าเงินดิจิตอลนั้นประกาศใช้1 SBD หรือว่า1นึ่งเขาเรียกหเหรียญเนี่ยนะครับประเทศไหนมันก็จะมีค่าเท่ากันหมดพูดกันง่ายๆก็คือ1 u s ดอลลาร์ก็เท่ากับ1เหรียญนะหเหรียญก็จะเท่ากับ1บาท1นึ่ยนก็้เท่ากับหนึ่งเหรียญก็เท่ากับ1นยนทั่วไปหมดมันไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบทุกวันนี้ เราใช้ระบบค่าเงินแบบเก่ากันเนี่ยกันมาเป็นระยะเวลายาวนานทําให้หลายๆประเทศนั้นเสียเปรียบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะว่าค่าเงิน1 US ดอลลาร์นั้นมันจะเท่ากับในกี่กีบของเงินลาวนี่แหละคือความเอารัดอาเปรียบของมหาอำนาจอย่างอเมริกาที่เขาเรียกว่าทําตัวเป็นตํารวจโลกแล้วก็กําหนดค่าเงินนะสะกุลของแต่และประเทศนั้นของฉันนี่ต้องได้มากกว่าประเทศอื่นๆคือหายชนะของโลกเป็นเมลา มาช้านานแล้วรัเสเซียเองนะครับจีนเองและก็หลายๆประเทศอย่างอินเดียเองก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกๆประเทศบนโลกใบนี้ไม่ใช่ถูกเอาัดเอาเปรียบกับมาำนาจอย่างอเมริกานะหนึ่งยูเอสดอลลาร์เท่ากับ34บาทอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้เช่นกันอินเดียเนี่ยนะครับเขาออกมาแสดงความเสียใจเกี่ยวกับกรณีที่เผลอยิงมิสไซน์นั้นใส่ปากีสถานนี่ อ้างเกิดขัดข้องทางเทคนิคอินเดียยิงจรวดมิสซลยนั้นเข้าใส่ปากีสถานเนื่องจากความผิดพลาดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอ้างเป็นเพราะว่าความขัดข้องทางเทคนิคระหว่างการซ่อมบำรุงเคละดีครับไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บและก็สูญเสียชีวิตหรือว่าตายค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งท้อเล่าลล่อแหลมอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะก่อนหน้านั้นอินเดียเองกับปากีสถานเองนั้นก็มีการยิงเขาเรียกว่าปืนใหญ่เข้าหาการเข้าใส่กันอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ไม่เข้าใจกันหลายสิ่งหลายอย่างอินเดียเองนั้นทางตอนเหนือนั้นนะครับชายแดนของอินเดียนั้นมันติดกับปากีสถานก็มีการเขาเรียกว่าลุกล้ำดินแดนกันกันพอสมควรเราก็พยายามหาข้อยุติของความขัดแย้งความไม่เข้าใจทั้งสองฝ่ายกันมาโดยตลอดถ้าเกิดประทุกันขึ้นมาอีกระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ยมันจะยุ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในแถบประเทศพวกนี้เนี่ยมันใกล้ๆ นะครับใกล้ๆกันมากๆเลยทีเดียวแล้วก็จีนนั้นก็เป็นมหาอำนาจโลกอีกประเทศหนึ่งที่มีดินแดนติดต่อไม่ว่าจะเป็นนะครับนะออปากีสถานหรือว่าจะเป็นอินเดียเองก็ตามทีนะครับยาวมากๆเลยทีเดียวสรุปสถานการณ์การสู้รบหรือสองครามยูเครนเนี่ย15วันที่ผ่านมาเมาื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับว่าในโลลัสเซียดับเป็นรายที่3รัสเซียนั้นยังคงเดินหน้าโจมตีหลายเมืองในยูเครนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การสู้รบดําเนินการนะครมาเป็นวันที่15แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมยีรายงานว่านายพลของรัเสเซียนั้นถูกสังหารระหว่างการสู้รบเป็นรายที่3ส่วนสหราชอาจักรความบาดสมาชิกสภารัรเสเซียเพิ่มเติมการสู้รบย่อมที่จะมีการสูญเสียทั้งกําลังคนทั้งสองฝ่ายนั่นเองแหละแต่การสู้รบที่เกิดขึ้นรัเสเซียเองออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาสูญเสียนายพลเนี่ยเป็นคนที่3แล้วนายพลเนี่ยที่ ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการรบศึกสงครามแต่และครั้งนั่นงมันก็จะมีเสนาธิการเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการแล้วก็ควบคุมการรบในการวางแผนต่างๆมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับที่ผู้บัญชาการการรบนั้นเสียชีวิตถ้ากองกําลังหรือว่าทหารราบที่เดินหน้าเข้าไปประชันหน้าสู้รบกันเนี่ยเสียชีวิตนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่านะเสนาธิการหรือว่าผู้ควบคุมการรบ เสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติอย่างที่ผมพูดกันไปนั่นแหละนะครับประธานาธิบดียูเครนนั้นยันว่าไม่ได้ซุ่มพัฒนาอาวุธชีวภาพกังวลรัสเซียเนี่ยจะยกระดับการโจมตีซึ่งประธานาธิบดียูเครนนั้นปฏิเสธชัดว่าไม่เคยมีการพัฒนาอาวุธชีวภาพหรืออาวุธเคมีภายในประเทศแสหากอยากรู้แผนการรัสเซียนั้นให้ดูจากการที่รัสเซียนั้นกล่าวหาฝ่ายอื่นก็เป็นข้อนำะหมูลที่มีการเขาเรียกว่าโยนกันไปซัดกันมานั่นแหละ ก่อนหน้านั้นผมได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่รัเสเซียนั้นนะ,ะออกมาเปิดเผยนะฮะบอกว่าได้ทำลายเขาเรียกว่า,าศูนย์ปฏิบัติการหรือว่านะครับห้องค้นคว้าวิจัยอาวุธชีวภาพของยูเครนในประเทศยูเครนห,หลายหลายที่ด้วยการยิงมิสไซล์แล้วก็กำหนดจุดที่ไปทำลายเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำลายสร้างความเสียหายให้กับยูเครนห้องทดลอง อาวุธชื่ภาพนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเชื้อโรคต่างๆที่ออกมาไวรัสต่างๆเขาบอกว่าโควิดเนี่ยอเมริกานนี่แหละครับมีการเขาเรียกว่าวิจัยแล้วก็พัฒนาเชื้อโรคร้ายแรงนั้นมันออกมาจากรัฐจอร์เจียรัรฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการนําออกมาแพร่พันธุ์ขยายนะไปทั่วโลกทําให้ทั่วโลกนั้นติดไวรัสโควิด19ที่เราเรียกว่าโควิดนะครับนา1นา แล้วก็อเมริกาเองนั้นก็ทำวัคซีนออกมาแก้ไวรัสโควิด19ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่านะไปทั่วโลกเลยทีเดียวนี่ครับความช่อชนหรือว่าความเขาเรียกว่าต่ำซ้ำเลยทีเดียวของอเมริกาที่มีต่อมนุษยชาติบนโลกใบน,นี้ก็ไม่รู้ว่าจะแก้เกมกันต่อไปอะไรอย่างไรสิ่งที่สำคัญ ที่สุดก็คือตอนนี้ต้องดูแลและสาสุภาพนะครับเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยเรานั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวันจะเดินทางไปไหนมาไหนนั้นมาตรการในการคุมเข้มปกติที่เราเคยปฏิบัติกันเป็นประจำอยู่แล้วก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามายัยล้างมือให้สะอาดไม่อยู่ในที่แอร์ที่มีผู้คนเยอะๆแต่มันทําต่อไปเนี่ยสอปีที่ผ่านมาเราควบคุมแล้วก็เราใช้มาตรการแบบนี้จนเคยชินเนี่ย จนมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่านะใช้ในชีวิตประจําวันกันต่อเนื่องมายาวนานแบบนี้มันจะอดทนได้อีกมากน้อยกันขนาดไหนถ้าชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยงอันตรายแบบนี้ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งหลายท่านก็คงจะติดโควิดหลายท่านก็คงจะหลีกเลี่ยงมันปัญหานี้ไปไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีมาตราการในการที่ออกมาประกาศให้ชัดเจนนะฮะว่าจะต้องมีการบูการฉีด วัคซีนเข็มสเข็ม4เข็ม5ด้วยซ้าไปแต่ถามนิดนึงนะครับว่าการออกมาฉีดแบบนี้นั้นมันสามารถระงับยับยั้งนการแพร่ระบาดของโควิดได้หรือไม่อย่างไรหนึ่งพฤษภาคมนี้กระทรวงสาธารณสุขประกาศโดยรัฐบาลแล้วนะครับว่าจะประกาศให้โควิด -19 นั้นเป็นโรคประจําท้องถิ่นกันไปสแสดงว่ารัฐหมดปัญญาหนทางแล้วครับที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็จะประกาศว่าให้มันเป็น โรคประจำท้องถิ่นเหมือนกับเป็นโรคไข้หวัดธรรมดาที่เราเคยเป็นมาในอดีตการนั่นเองแหละถ้าถึงวันนั้นแล้วจะเป็นอย่างไรงบประมาณในการที่นําลงไปซื้อวัคซีนเข้ามาฉีดบํารุงดูแลรักษาแก้ไขปัญหาโรคโควิด1 9ให้กับประชาชนภายในประเทศนั้นมันยังมีอีกไหมงบประมาณนะรายจ่ายแต่ละปีแทนที่จะเอาไปพัฒนาด้านอื่นเนี่ยจะต้องมาซื้อวัคซีน นำเข้ามาแล้วก็มาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อรักษาชีวิตคนไทยเป็นตัวเลขอีกมากน้อยกันขนาดไหนเป็นคำถามที่หนักหน่วงมากๆสำหรับรัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขโดยพอแล้วรัฐมนตรีว่าก,การกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกุลเรื่องราวของโควิด19ต้องช่วยกันครับดูแลนะฮะอย่าปล่อยให้มันเขาเรียกว่าอยู่เหนือชีวิตเราเป็นตัวกำหนด ชะตากรรมของชีวิตเราต้องช่วยกันป้องกันร,ร,ระมัดระวังไปไหนเมื่อไหนก็อย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยครั้งว่าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ป้องกันด้วยการล้างมืออยู่สม่ําเสมอไม่ใกล้ชิดคนที่มีโอกาสว่าได้ครับน่าจะติดโควิดอันตรายมากๆผมทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ไปไหนละมันก็เป็นสิ่งดีอย่างหนึ่งนะฮะเมื่อน้ํามันมีราคาแพงมากขึ้นเนี่ยทำให้ประชาชนนั้นไม่มีความจําเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกบ้าน เพราะว่าการสตาร์ทรถครั้งหนึ่งมันก็เป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะ่ยอยู่บ้านบ่อยๆอยู่บ้านมา,อยอยา,นมากๆก,ก็ดีเหมือนกัน,กนไม่ต้องไปไหนมาไหนถือเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายการระบาดของโควิดสิได้อีกหนทางหนึ่งแต่ไม่ใช่ทางออกที่รัฐบาลจะต้องใช้นะครับทางเรื่องนี้หรือว่า,ามาบังคับใช้กับประชาชนมาชั้นขึ้นน้ํามันเยอะๆกันไปแล้วเนี่ยประชาชนจะไม่เดินทางออกนอกบ้านน่าจะเป็นมาตรการที่ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการบุญระวีตีข่าวนะประจำวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดผมก็ทำหน้าที่ของผมไปเนาะหยิบข,ข่าวนู้นข่าวนี้เมื่อวานนี้มีข่าวข่าวหนึ่งที่ผมให้ความสนใจรถทัวร์ชนยับต่อหม้อสะพานหน้าโรบินสันนะคบเข้าเมืองสระบ,บุรีคนขับเนี่ยหลับไหนเมื่อวานนี้เกิดเหตุเศร้าสลดนะครับบนถนนสายกรุงเทพ ในครับในะกรุงเทพในะสระบ,บุรีสนนมิตรภาพเนี่ยจะมาโคราชนี่แหละนะเป็นขาเข้าขาเข้าครับรถทัวโดยสารสายกรุงเทพสวรรณภูมิเป็นรถทัวสองชั้นครับพุ่งชนต่อมอสะพานลอยต่างระดับบนถนนมิตรภาพหน้าห้างโรบินสันสระบ,บุรีเลยลงปูนมาไม่ไกลครับรถพังยับผู้โดยสารเนี่ยกระเด็นออกนอกรถดับสยองหกศพบาดเจ็บ30คนตำรวจคาดสาเหตุน่าจะมาจากคนขับหลับในเร่งสอบสรุปสาเหตุบกสอ ติดตามช่วยเหลือผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บขณะที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกสั่งสอบเพิ่มเติมคนขับทำผิดกฎหมายจนนำไปสู่ความประมาทหรือไม่ก็ประมาณสักบ่ายสามไม่ไม่ใช่ครับ13บสนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงเมื่อวานนี้รับแจง้งรถทัวร์โดยสารเสียหลักพุ่งชนเสาไฟและก็ต่อหม้อใต้สะพานล,ลอยต่างระดับบนถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่4-5หาน้าห้างโรบินสันสระบ,บุรีขาเข้าอำเภอเมืองจังหวัดสระบ,บุรีครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจํานวนมากเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ระดมสพรพพกําลังและก็มูลนิธิร่วมกัน,นยู่ครับไปที่เกิดเหตุพบรถทัวร์สองชั้นของบริษัททัวร์สหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์สายกรุงเทพสุวรรณภูมิเลขค้างรถมอม้า .4 พผ่าน935-2สีฟ้าขาวทะเบียน10-4428จังหวัดร้อยเอ็ดชนอัดยับติดกับเสาตามอมอสะพานสภาพหน้ารถนั้นพังยุบ หลังคาเปิดพังยับเกือบทั้งคันมีเศษกระจกกระเป๋าสัมภาระของผู้โดยสารนั้นกระจัดกระจายเกลื่อนบนถน,นนมิตรภาพมีผู้โดยสารกระเด็นออกมาจากตัวรถเสียชีวิตและก็บาดเจ็บนะครับเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ5ศพเป็นชาย2ศพและก็หญิงสศพนอกจากนั้นก็ยังมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในซากรถเจ้าที่เร่งใช้เครื่องมือตัดทางทยอยนำส่งโรงพยาบาลสระบุรีโรงพยาบาลแก่งคอยและก็โรงพยาบาลเสาให้ รวมผู้บาดเจ็บกว่า30คนในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส10คนต่อมาผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมครับที่โรงพยาบาลสระบุรีเป็นชายหนึ่งศพรวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น6ศพด้วยกันพนักง,งานสอบสวนสพเมืองสระบุรีนะครับท่านพัน์ตนโนธเอกเชตชัยสินติสิทธิทธเ์เป็นผู้มุ่งกับออกมาเปิดเผยนะว่าสอบสวนทราบว่าคนขับรถรวมทั้งรถดังกล่าวนั้น มีนายนรินทร์ศาสตร์หงษ์สาอายุ32ปีครับเป็นพนักง,งานขับรถของบริษัททัวร์ดังกล่าวได้รับบาดเจ็บยังไม่สามารถให้การกับพนักง,งานสอบสวนได้เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุอาจเกิดมาจากคนขับหลับในหรืออาจหักหลบรถคันอื่นทําให้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟและก็ต่อหม้อสะพานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจํานวนมากเจ้าที่จะได้ตรวจสอบและก็สอบสวนหาสาเหตุแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับ รถดังกล่าวต่อไปต่อมาครับนางสมพรสิทธิการนาหัวหน้าวิชาการขนสง่งจังหวัดสรบรีนะฮะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเปิดเผยว,ว่ารถทัวร์คันดังกล่าวนั้นวิ่งออกมาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครมีผู้โดยสารทั้งสิ้นบนรถ40คนสาเหตุนั้นต้องรอการสอบสวนของพนักงานสอบสวนก่อนขณะที่นายสัญญษณปัญญาวันวัฒนลิขิตครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบกสออกมาเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ในายสถานีจังหวัดสระบุรีนั้นติดตามให้ความช่วยเหลือผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บแล้วโดยนายจิรุธวิสารจิตอธิบดีกรม,มการขนส่งทางบกบอกว่าเบื้องต้นนั้นได้รับรายงานสาเหตุมาจากคนขับหลับหม่จะต้องให้เจ้าที่นั้นตรวจสอบเพิ่มเติมในส่วนของการมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ส่วนเรื่องใบอนุญาตขับขี่ของคนขับนั้นตรวจสอบแล้วปกตินอกจากนี้ก็จะตรวจสอบว่าทำผิดกฎหมายที่จะนำไปสู่ความประมาทหรือไม่ยอย่างไรจะต้องดูในสส่วนก็คือคดีอาญาพนักง,งานสอบสวนจะต้องแจ้งดำเนินคดีแล้วก็ในส่วนของคำสั่งปกครองในเรื่องเราของรถและก็ผู้ประกอบการอีกต่างหากด้วยก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดแต่มันก็เกิด นะทุกครั้งที่จับพวงมาลัยนี่โดยเพาะแล้วถ้าเป็นรถโดยสารสาธารณะนั้นต้องระลึกเสมอนะฮะว่าคุณพร้อมมากแค่ไหนที่จะนำพานนครับชีวิตผู้โดยสารที่นั่งแล้วก็เขาฝากชีวิตไว้กับคุณบนรถเนี่ยนะไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยสวสดีภาพเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนี่ฮะคือสิ่งที่เราไม่ต้องการอยากจะให้มันเกิดเพราะว่าเกิดขึ้นมาคารั้งใดมันก็เกิดความสูญเสียไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครทุกวันนี้ผมขับรถบนท้องถนนนะขาข้างหนึ่งนะคิดอยู่เสมอนะ คุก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 นะครับอันตรายครับเราไม่ประมาทคนอื่นมาชนเรานะครับกฎหมายบ้านเราเราก็มีโอกาสติดคุกนี่ฮะคือสิ่งสําคัญที่สุดคิดดีพูดดีทําดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับไปก่อนพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมเราจะกลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ในช่วงของรายการบุญรบิตีข่าวขอบคุณสวัสดีครับ